แล้วเราต้องรีบเปิดประตูรีบเปิดประตูเราต้องรีบเดินเข้าไปไม่งั้นมันจะมาไอ้ตัวใหญ่ คือมันเดินมาโอเคปิดละมันคงมาไม่ได้แล้วเว้ยโอเคเยี่ยมเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนอีกนอนอีกแล้ว <laughs> ว้าฮือเป็นฮือ ลองกูลอง โอ้ย
อืม
ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีเลย เดี๋ยวมึงทำมันเอ้ยอุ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 ้ยอีกแล้ว โอ้ย
โอ้สองตัว
โค้ดลายสายอาหารโอ้ยนอนนอน ไปกันต่อฮะ
ไปกันต่อฮะกระทืบ
เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายเราดูขวาก่อนนั่นไงนั่นไง ทำการ ปล่อยนี่เฮ้ย พัดหัวนี่โคตรเท่เลย พลังจิต เก็บได้ชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนปืน
จาก พักภาพไป นห้องไง
หลัง
อืม อืม
เฮ้ยข้างหลังมีชิ้นส่วนนะมาเอาด้วยนะ ชิ้นส่วนปืนน่ะ
ไหนวะ
หลัง
มีแต่ไอ้เขียวๆอะไรไม่รู้เนี่ย
ตุยซะ
ปืนกูไม่แรงอย่างเงี้ย โดดลงได้ไหม <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ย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 หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืมกูยิงช่วยแล้วไหม
อย่าเฟลอย่าเฟล โอ้
อืม
ปืนอะไรก็ได้ ปล่อยให้มันยิงใกล้ๆ
อืม
ปืนลำแสงเฉยไม่ใช่ดิปืนเสียง
กูทำได้
ปืนเสียงนี่เนี่ย แล้วก็
อืมไปทำอะไรเพื่อนกู
ไม่แรงแต่ พัดให้ปลิวได้ไม่แรงแต่พัดให้ปลิวได้
อืม เดี๋ยวอะไรอยู่หลังเนี่ย้
เฮ ยเฮ้ย
อือ อือ
โอ้ โอ้ย
มันยิงแล้วมันกระเด็นบ่ได้ว่ะ มันทำ damage กับนี่ถามจริง ปืนเราเนี่ย
มันทำแต่ทำน้อยมาก damage โคตรน้อยเลยยิงแล้วกระเด็นให้เราอันนี้ไงตั้งตัวในการ ยิงกลับไง ปืนนี่มาใช้ทำอย่างนี้แหละแค่นี้แหละไม่มีอะไรละ ตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรแน่นอนเฮ้ยไม่มีเว้ย เฮ้ย
อืม
ยิงขายิงขายิงขา เฮ้ยมีที่เฮ้ยโอ้โหกูเฮ้ยเฮ้ยไหลเฮ้ยเลย
โอ้โหหลายเฮ้ยเหลือเกิน
เอา
เฮ้ยอือหือ
อืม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 สายฟ้าฟาด อือโอเค อืมยิงกระเด็น เออดิ อืมขาหลุดไปขาหลุดไป เฮ้ยบางครั้งการมาสองคนมันก็ทำให้เกมง่ายขึ้นนะเว้ยอุ๊ย มา เรามาแต่งปืนกันดีกว่า อืม กูจะคาบอะไรได้บ้างเนี่ยแดงหมดเลยเนี่ย
เออกูก็ค้าไม่ได้สักอันเนี่ย
เนี่ยมันลำบากตรงนี้แหละ ปืน เฮ้ยรู้สึกว่าปืนมันก็เหมือนเดิมแหละครับ คิดไปเอง <chuckles> เหมือนเดิม ไปต่อ
เหมือนเดิม
โอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน อืมไอ้อ้วนไอ้อ้วน อืมยิงให้ช็อตยิงให้ช็อต
เออ
เฮ้ยมึงก็เติมกระสุนดิเฮ้ยเฮ้ยกดอีกดอี อืมร่างกายต้องการปะทะ เฮ้ยทำไมกระสุนมันหมดวะหมดจริงด้วยกระสุนหมด เออปิดเฉยเลย
อืมอย่าอย่า
อือ อาศัยอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืออาศัย โอ้ยโอ้โฮโดนแทงโดนแทงโอ้ยโดนแทงอีกโอ้ยอืมอืม อืม อืมอืม อืมเฮ้ย
โอ้ยก้ดอี
เฮ ย อืดยิงยิงเฮ้ย เหนื่อยยังไงก็ไม่รู้แม่ง เฮ้ย อืมอืมเฮ้ย โอ้โฮ อะโถหลบ อืมเฮ้ยมาอีกมาอีกโอ้โฮ
อุ้ย
อืมโอ้โฮอืมต่อยต่อยโอ้โฮเลือดแดงเลือดแดง เกิดอาการเลือดแดง อือ อื้อฮือ เหยียบ เหยียบ อืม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 ทำอะไร ยิงเลย หรือมันร้องเฉยๆหรือเปล่า
ไม่
หรือว่าต้องฆ่ามันวะ เฮ้ยมีหนวดด้วยหนวดมันปลิวไปหายไปแล้ว อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม นำหน้าเลยนำหน้านำหน้าเลย อืมอืม อืม โอ้ใจเย็นมันตายแล้วมันตายแล้วใจเย็น
<chuckles> เขาตาย
ตายแล้ว สัญญาณให้กดตรงนี้ โอ้ให้ขยับให้ทำอะไรเนี่ย อะไรกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ข้างตัวกูว่าเบน เบนเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ทำไงเดี๋ยวออกยังไงเนี่ยกูกดออกไม่ได้เออกูจะตายแน่นอนอย่างเงี้ย
ไม่รู้
โอ้ยช่วยยิงกูหน่อย <laughs> โอ้ยกูจะตายแล้ว กดยังไงเนี่ยโอ้โห
ยิงอยู่ยิงอยู่
มาให้กูทำอะไรเนี่ยอย่างนี้เลยอ๋อต่อจิ๊กซอว์ โอ้โหไม่ใช่จิ๊กซอว์ต่อยังไง เออต่อยังไงวะ เดี๋ยว
ตายแล้ว
กูต้องหาทางต่อจิ๊กซอว์ที่อันนี้ก่อน เอา
รีบต่อจิ๊กซอว์
กูไม่รู้ต่อมันยังไงเดี๋ยวก่อนนะ เออนี่ไงเข้ากันได้แล้วมึง โอ้โหต้องต่ออีก ต่อละต่อละ ยังไงอีกโอ้โหมีอีก โอ้ยโดนทืบกูโดนทืบไว้เป็นอ่ะกูโดนทืบนอนแล้วช่วยด้วย
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ มันให้คลิกซ้ายกับขวานะแล้วกด spacebar โอ้โห ไหนวะอยู่ไหน เนี่ย อืม ชุบชุบ อืม อืม
มันให้ต่อเป็นจิ๊กซอว์อีกแล้ว
อืม กันให้อยู่
นี่ไง ได้แล้ว
เยอะเยอะมันเยอะไม่ใช่แป๊บเดียวเป็นมันเยอะมันมีหลายภาพจนกว่าไอ้นั้นจะมา ต้านให้อยู่ ต้านสุดตีเลย อืม อืม
เมื่อกี้มึงได้ไปกี่ภาพเนี่ย
สี่ภาพแล้วสี่ห้าภาพจนอันนั้นจะเลื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วมึงก็ตายซะก่อนเนี่ย
ไปยิงปืนแรงยิงไป
โอ้ยเดี๋ยวก็เด้อ แย่ละ
เพื่อกูโรตีแบงค์
โอ้ย โอเคหนึ่งอันผ่าน ต้องจริงจังกับ Gaming แล้วอย่างเงี้ย โอ้ย โอเค2อันผ่าน ใกล้ละใกล้ละ โอเค4อัน 4อันผ่าน 5อันผ่าน 5อันอันที่5แล้ว อุ้ย อันที่6ผ่านหรือยังอันที่6โอ้โหยังมีอันที่7อีก เฮ้ยเกินไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เว้ย อันที่8โอเคเรียบร้อย อือ อืออือ
แม่งหลังมึง
อือ ช่วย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  อ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อือ
อืมกูช่วยแล้ว
อือ
อืม
อืออืออือทุบทุบทุบนี่ อุ้ยอ้วกผีอ้วก โหมันมาเยอะจังวะ โอ้โดนอ้วก อุ้ย อืมอืม อืม เฮ้ยโดนอะไรอ่ะกูทำไมเหนื่อยจังวะรู้สึกเหนื่อยจริงๆอ๋อ
โห
ดาวนี่หว่า <laughs> โอ้โหข้างหลังก็มีอีกโอ้โหกูว่ามึงกับกูตายแน่นอนเบนข้างหลังมึงตายแน่มึง เอ้ย โอ้ย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เลือดก็เติมไม่ได้เออ ไปไหนวะ ออกทางนี้ออก เฮ้ยอุ้ยโดนเลยไม่ เปิดประตูโดนเลย <laughs> อี
มึงทำอะไร
อืม นี่เนี่ยหักคอเลยนี่ มึงจะตายหรือไม่ตาย
ทำอะไรแบงค์ แบงค์ช่วยยิงหน่อย
โอเคหนีดีกว่าเบนซ์ข้างหลัง อืม
อืม
อืมอืม
หลังก็มีเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวนี้อีกแล้ว
ต้องหนีว่าต้องวิ่งละ
แบงค์
โอ้แย่ละ อืออือ มารีบหนีเลยรีบหนี โอ้โห โอ้โห เลือด เลือด นี่ไง เดี๋ยวนั่นแหละกันไว้เดี๋ยวเปิดประตูก่อน มา
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมา
นี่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 
มันปิดประตูปิดประตูยังโอเคมาไม่ได้ละโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไม่ดีเลยท่าไม่ดีเลย มันให้ไปทางไหนวะโอ้ทางนี้ด้วย
กระสุนปืนกูก็จะหมดแล้วแบงค์
เหมือนกันได้เจอมันละไปโอเคโอเค มา
หลังหลัง
อะไร
เออแบงค์
อีกแล้วเหรอทำให้มันอืดก่อนเปิดประตู แล้วก็ไปต่อเร็ว เดินขึ้นมาเดินเข้ามาทะลุมา โอ้ย โอ้ยหมดละ ปิดประตูดิประตูปิดประตูปิด ปิดก่อนไม่ได้ปิดด้วยเดินลงมาด้วย โอ้โห โอ้โหเลือด
โอ้โหกูโดนอะไร
โอ้พระเจ้าจอร์จโดนแทงทะลุเลยท้องกูโอ้โห โอ้โหน่ากลัว
เออ้แบงค์
โอ คอขาดเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มาตรงนี้ ประตูไม่ปิดว่าประตูอ่ะ เหยียบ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  หนีอะต้องรีบไป ทางไหนวะ โอ้ย เฮ้ยกดอันนี้ เหยียบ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 
แบงค์มันมาแล้ว
กำลังคิดอยู่เอ้ยโอ้โหเลือดโดนอีกทีเดียวกูกลับบ้านเกิดเนี่ย เหยียบเหยียบ เหยียบอ้าว เหยียบ <laughs> แล้วเราต้องรีบเปิดประตูรีบเปิดประตูเราต้องรีบเดินเข้าไปไม่งั้นมันจะมาไอ้ตัวใหญ่ คือมาเดินมาโอเคปิดละมันคงมาไม่ได้แล้วเว้ยโอเคเยี่ยมเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออนอนอีกนอนอีกแล้ว <chuckles> ว้าฮือเบนฮือ
เออ
ลองกูลอง โอ้ย ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีเลย โอ้ยยังโดนอยู่เหยียบ เหยียบเหยียบ มึงกดทันทีก็มันก็มาทันทีเลย เนี่ยมันให้มาตรงเนี้ยเบนมันต้องรอรถมาแล้วให้เราไปหรือเปล่า เนี่ยลูกศรมันชี้เนี่ยต้องรออู้อู้
โอ้โห
อย่าอย่า อย่า ชักเลยชักดิ้นชักงอ <chuckles> เอานะ ต้องเตรียมพร้อมอ่ะ ยิงขามันยิงขายิงแค่ขาพอไหมถ้าอย่างเงี้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยชอบหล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 บ เออนั่นแหละ รอจนกว่ารถจะมา เดี๋ยวถ้ามึงทำมันเอ้ยอุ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 ้ยอีกแล้ว โอ้ย
โอ้สองตัว
โค้ดลายสายอาหาร <laughs> อุ้ยนอนนอนโอ้
มันเนี่ยมันเอาทำอะไรได้นี่ไอตัวนี้นี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ยิงแค่ขามันขาดก็พอละ อุ้ยไม่ขาดเลย ขาดแล้วโอเคพอเราไม่ฆ่ามันต่อเว้ย นี่เฮ้ย อยู่ไหนวะเสียงมาแต่ตัวอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยเบนระวัง เดี๋ยวสลับปล่อยให้
อุ้ยโอ้โห
เบนตื่นตื่นตื่น
กูอืดอยู่เบนกูอืดด้วยเนี่ย
ตื่น พวกมึงตื่นอยู่ นี่เร็ว มาแล้วเสียงรถมาแล้ว
ไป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 
เย้ ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว โอ้โหยังไม่มาเต็มที่เลยมาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าประตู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  โอ้
ไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ย
กูฉับ
ไม่รู้ด้วยไม่รู้ไปทางไหน